นี้นะครับผมได้สั่งของจาก Lazada มานะครับก็เป็นตัวเลขอะคริลิกนะตัวเลขอะคริลิกอะคริลิกหรือพลาสวูดไม่แน่ใจนะครับก็คือเป็นเลข 2024 ก็คือจะเลข Happy New Year ปีนี้นะครับก็ตัวละ 15 บาท แต่ว่ารวมค่าส่งแล้วเนี่ยตัวละ 60 บาท ทั้งหมดมี 4 ตัว 240 บาทนะครับแล้วก็ข้อดีของมันคือมันวางได้นะครับเพราะมันค่อนข้างจะหนาแต่ว่าตัวเลข4เนี่ยมันวางไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันเอียงไปด้านขวาเห็นไหมไอตัวก้านวางมันแน่นอนว่าน้ำหนักไม่เท่าแต่ก็ไม่เป็นไรคือเดี๋ยวผมจะถ่ายแบบเอียงนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวลองหาสกอตเทปมาติดนะครับแล้วมาดูว่าเดี๋ยวมันจะขายได้ไหมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะเพราะว่ามันใกล้จะธันวาแล้วอาจจะออกบ้างสักโหลดสองโหลดนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าภาพจะเป็นยังไงครับ